วันนี้นะครับเราจะมาสาธิตการเย็บสเกิร์ตนะครับแบบว่าลายสับปะรดนะครับผม3สี อุปกรณ์ในการเย็บสเกิร์ตก็จะมีเข็มหมุดนะครับมีผ้าปูโต๊ะแล้วก็มีโต๊ะ แล้วก็โต๊ะที่ใช้จะเป็นโต๊ะขนาดเล็กนะครับผมส่วนใหญ่จะทำเป็นโต๊ะเค้กหรือไม่ก็ทำเป็นโต๊ะแชมเปญนะครับผมแล้วก็มีสเกิร์ต ขั้นตอนแรกนะครับเราสเกิร์ต จะมีอยู่2ด้านนะครับด้านมันกับด้านไม่มันนะครับผม ก่อนอื่นครับผมจะเริ่มในการเย็บสเกิร์ตสีน้ำเงิน อันนี้ผืนแรกนะครับผม วิธีการเย็บคือ1แทงเข็มลงไปหนึ่งทีนะฮะแล้วก็วัดพอประมาณ แล้วก็เย็บ แล้วก็จับเป็นลอนนะครับ3ลอน 2 3วันนี้ผมจะเย็บแบบว่า3สีเราจะแบ่งโต๊ะเป็น3ส่วนครับ เย็บสีละ1/3ของโต๊ะ เราจะเย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม ให้ได้1/3ของโต๊ะ วัดให้มันเท่ากันระยะห่างก็ต้องเท่ากัน เข็มที่3ตอนนี้ครับพอเราได้1/3ของโต๊ะเรียบร้อยแล้วก็ทำการเก็บผ้าครับผม วิธีเก็บผ้าคือ จับพอประมาณนะครับแล้วดึงกลับมาย้อนมาทีนึง ครับแล้วก็เย็บเข็มลงไป แล้วก็ดึงผ้า มาเสมอโต๊ะขอบโต๊ะเหมือนเดิม ส่วนผ้าที่เหลือนี่เราจะเก็บไว้ใต้โต๊ะครับ แล้วก็นำสีต่อไปมาต่อผ้า เหมือนเดิมครับผมก็จะเริ่มตั้งแต่ นำปลายของผ้าสีเขียวนะครับเอาด้านมันออก นำผ้านี่มันเริ่ม ตรงนี้จุด ของสิ้นสุดลอนสุดท้ายของสีน้ำเงินนะครับผม แล้วก็วัดระยะเหมือนเดิมความห่าง นำเข็มหมุดปักลงไป แล้วเราก็จะเย็บ แบบเดียวกันกับสีน้ำเงินนะครับเย็บเป็นลอน3ลอน ลอนที่1นะครับ2 3เย็บไปเรื่อยๆ หากว่า ท่านใดไม่แน่ใจว่า1/3หรือเปล่าเราจะวัดโต๊ะก่อนแล้วเอาเข็มปักทำเป็นสัญลักษณ์ไว้ก็ได้นะครับ1/3ก็วัดตามรอนไปเรื่อย ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการเก็บผ้านะครับแล้วก็ทำเหมือนกับ ตอนแรกที่เราเก็บผ้าสีน้ำเงินไปนะครับผม ก็เย็บกลับมาเหมือนเดิม แล้วก็นำผ้าตวัดกลับมา แล้วก็ปักเข็มลงไป แล้วก็เก็บชายผ้าเหมือนเดิมเข้าไปข้างในรถนะผม ขั้นตอนต่อไปก็นำผ้าสีขาวที่เราเคยใช้มา เราสามารถดัดแปลงเป็นสีสี5สีก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผมจะขอแบบ3สีให้ดูกันแบบง่ายๆก่อน เหมือนเดิมครับเราก็จะเอาผ้านี้มาวัดที่เดิม ด้านนี้ แล้วก็เย็บเข็มลงไปเหมือนเดิม แล้วก็วัดลอนเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็เย็บ ทำนี้3ลอนเหมือนเดิมเหมือนกับที่เราทำกับผ้าสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงิน เย็บไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราเย็บมา รอบสุดท้ายนะครับผมวิธีเก็บผ้าก็เหมือนเดิมเราก็จะวัดระยะห่างแล้วก็ตีกลับผ้าไป เย็บตรงนี้นะครับ ม้วนผ้ากลับมาครับ นี่ผ้าตัวเก่าที่นะครับ เย็บไป ตีกลับมาทบที่เดิม ตอนนี้เราก็เย็บผ้าสามสีได้รอบโต๊ะหมดแล้วนะครับ ต่อไปขั้นตอนการจับกลีบ ขั้นตอนการจับนะตอนแรกเราเก็บเชือกผ้าเรียบร้อยครับเพื่อสะดวกในการจับ อันดับแรกนะครับผม เราก็จะนำผ้าสามกลีบที่เราจับนะฮะ มาติดรวมกัน แล้วก็เย็บ วิธีเย็บก็คือแทงไปอย่างนี้นะฮะ ไปอย่างนี้ ไปเรื่อยๆจนรอบโต๊ะนะครับผม เย็บไปรอบโต๊ะ เราจะมีอยู่3สีแล้วก็จะเย็บ รอบไปเรื่อยๆ แล้วก็จับผ้ามัน ไปในระดับเดียวกันนะครับสามจีบสามลอนที่เรา เย็บไว้ตั้งแต่ที่แรกครับ ก็ทำการทำเย็บ เป็นสีเขียวแล้ว การจับผ้าอะไรนี้มันต้องใช้ระยะเวลานะในการทำนิดนึงนะครับเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะ มาถึงรอบสุดท้าย ต่อไปขั้นพอเราได้ครบ เย็บเริ่มต้นรอบปุ๊บใช่ไหมครับ ต่อไปขั้นตอนจับคู่แล้วก็นำ จีบของลอนแรกกับลอนสุดท้าย เจอกัน แล้วก็เย็บเหมือนเดิม ไป ด้านนี้ก็เหมือนกันนะฮะ เราก็จะประกบอย่างนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนรอบโต๊ะเหมือนเดิม เย็บให้ได้รอบโต๊ะ เหมือนเดิม ผ้ามันจะล้างกันเองนะครับ ประมาณนี้ เราก็จะเย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนได้รอบโต๊ะ ในการดึงจีบผ้าเราพยายาม ควรจะจับสันผ้าเนี่ยให้ตรงนะครับผม เวลาจีบออกมาจะได้สวยงาม เราก็จะเย็บไปเรื่อยๆ พอเราเย็บมาถึงจุดเริ่มต้นที่เราเย็บใหม่ได้คือประมาณครบรอบหนึ่งใช่ไหม ขั้นตอนต่อไป จับจีบในรอนเดียวกันนะครับชนกันเอง แล้วก็เย็บไปเรื่อยๆ เหมือนเดิมครับผมฝั่งนี้เหมือนเดิม นี่เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนี่ฮะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆรวมสีขาวด้วย เราก็จะเย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆให้มันได้รอบโต๊ะ นะครับ พอเราได้รอบนึงปุ๊บใช่ไหมครับขั้นตอนต่อไปก็ เหมือนเดิมแล้วก็จับกีบชนกีบไปเรื่อยๆนะผม ชนไปเรื่อยๆ แล้วก็เย็บให้มันได้รอบเหมือนเดิมครับผม ส่วนผ้านี่มันจะล้างตัวเองจนคล้ายๆกับเป็นเอวคอดลงไป สังเกตเราจะได้โต๊ะ3สี เราก็จะทำอย่างนี้เป็นชั้น เย็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเกือบถึงตีนของโต๊ะนะครับหรือเกือบถึงชายผ้าชายกระโปรงด้านล่าง เราก็จะได้โต๊ะ เป็นสไตล์รังผึ้ง นะ โอเคเราก็จะเย็บรอบไปเรื่อยๆรอบไปเรื่อยๆ พอถึง ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเมื่อเราเย็บสเกิร์ตรอบหมดแล้วเราจะได้ โต๊ะอย่างนี้นะครับจะมี3สีก็จะมีสีเขียว ครับสีขาว แล้วก็สีน้ำเงินจะเป็นโต๊ะเค้กสไตล์แบบ สับปะรดนะครับ3สีต่อไปขั้นตอนต่อไปขั้นตอนสุดท้ายในการทำ เราจะเก็บชายนะครับด้านนี้ ชายผ้าที่เราเย็บเป็นรอนตอนแรกนะครับเราก็จะม้วนเข้าไป ม้วนเข้าไปครับอย่างนี้ มีทั้งหมดกี่รอนแล้วก็จะม้วนไปหมดนะครับเพื่อความสวยงามนะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับการเย็บสเกิร์ต แบบ ติดเดฟ เป็นการเย็บแบบ ลายสับปะรด3สีวันนี้ก็หมดแค่นี้นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าถ้าเกิดจะมีลายใหม่ๆลายเดี๋ยวจะมาแนะนำอีกทีนะครับ